สวัสดีค่ะ นุชสลัดครีเอเตอร์ค่ะ วันนี้นุชจะมาแชร์เมนูสุขภาพง่ายๆ ชื่อเมนู ผัดถั่วงอกเต้าหู้ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เพาะถั่วงอกเองเลยนะคะ ใช้ถั่วเขียว ห้าสิบ กรัมค่ะ หรือว่า หนึ่ง กำมือ ล้างน้ำให้สะอาด สอง รอบค่ะ จากนั้นก็เตรียมน้ำอุ่น โดยใช้น้ำร้อนผสมกับน้ำอุณหภูมิห้อง หนึ่งต่อสาม นะคะ แล้วแช่ถั่วเขียวลงไป เป็นเวลาอย่างน้อย หก ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง คืนค่ะ อันนี้ก็นุชแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปลือกถั่วเขียวล่อนออกมาเลยค่ะ เราจะเอามาล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เตรียมถาดเพาะได้เลยค่ะ นุชใช้เป็นถาดพลาสติกค่ะ แล้วก็มีผ้าหนึ่งผืนนะคะ เอาน้ำราดให้ทั่วค่ะ เพื่อที่จะให้ถั่วงอกเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้าพลาสติกที่มีรูนะคะ เอาถั่วเขียวเกลี่ยลงไปให้ทั่วอย่าให้ซ้อนกันนะคะ ถั่วเขียวที่นุชแช่น้ำไว้เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มงอกแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็หาพลาสติกนะคะ คลุมไว้เพื่อไม่ให้โดนแสงค่ะ รดน้ำเช้ากลางวันเย็นทุกวันเลยนะคะ สองคืนผ่านไปเรามาดูกันค่ะ เริ่มเป็นถั่วงอกแล้วนะคะ ยาวประมาณหนึ่งนิ้วได้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ซ้ำๆกันนะคะ เป็นเวลา สาม คืนค่ะ เมื่อครบ สาม คืนแล้ว เก็บเกี่ยวได้เลยค่ะ ถั่วงอกโตแล้วนะคะ รากก็โผล่ทะลุลงไปข้างล่างแบบนี้เลยค่ะ การเก็บเกี่ยวก็แค่ดึงออกมาเท่านั้นเองค่ะ หน้าตามันอาจจะไม่เหมือนที่เขาขายตามท้องตลาด เพราะว่าอันนี้เป็นถั่วงอกออร์แกนิกที่เราเพาะเอง ไม่ใส่สารเร่งโตใดๆเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ สำหรับหนึ่งมื้อพอดีค่ะ อันนี้เป็นอีกถาดหนึ่งที่นุชเพาะนะคะ ก็ไม่ใช้ผ้ารองนะคะ ได้ถั่วงอกที่รากยาวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นดูอวบอ้วนกว่าตอนเมื่อกี้อีกนะคะ ตัดรากทิ้งไปค่ะ และเก็บเกี่ยวก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือดึงออกมาเท่านั้นเองนะคะ อันนี้นุชใช้ประมาณสองกำมือนะคะ ต้นสวยมากๆเลยค่ะ นุชว่าวิธีนี้ดีกว่าวิธีแรกนะคะ เราเอามาล้างน้ำอีกสองรอบค่ะ การล้างน้ำนี่ก็เพื่อที่จะกำจัดเปลือกถั่วเขียวออกไปนะคะ อันนี้คือทิ้งได้เลยค่ะ สวยงามมากพร้อมกินแล้วค่ะ ได้ถั่วงอกแล้วเราจะมาทำผัดถั่วงอกกันค่ะ เริ่มตั้งแต่เตรียมกระทะเทฟลอนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนชาก็พอนะคะ ตามด้วยกระเทียมพริกไทยที่โขลกแล้วค่ะ ผัดไปมาจนหอมค่ะ แล้วค่อยใส่เต้าหู้แข็งหั่นเต๋าลงไปค่ะ เต้าหู้เป็นอะไรที่เละง่ายมากดังนั้นค่อยๆผัดนะคะ เราจะผัดจนมีสีเหลืองนิดๆนะคะ แล้วค่อยตามด้วยหอมหัวใหญ่ เห็ดหูหนู แล้วก็พริกแดงค่ะ ผัดไปมานะคะ เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เราจะผัดในส่วนนี้จนใกล้สุกนะคะ แล้วค่อยใส่ถั่วงอกตามไปทีหลัง เพราะว่าถั่วงอกเป็นอะไรที่สุกง่ายมากค่ะ ใส่ถั่วงอกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสเห็ดหอม หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ใส่เครื่องปรุงแค่นี้นะคะ แล้วก็พริกถั่วงอกลงไปตามด้วยต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ ผัดอีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ อย่าให้มันเหลืองนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติที่ชอบนะคะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับเมนูในวันนี้นะคะ เหมาะสำหรับสองเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองทำดูนะคะ ผัดถั่วงอกเต้าหู้เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ทำได้ง่ายมากค่ะ ขอบคุณค่ะ